เส้นรามคำแหง แยกขึ้นแยกลำสาลี่แล้วมาก็ ขึ้นสะพานยาวนะ มันขึ้นสะพานยาวได้ ทางโรงเรียนเปิดเทอมนะตรงเนี้ยติดที่สุด แต่อันเนี้ยเขาคือเขาให้ย้อนสอนมาได้ ย้อนสอนแบ่งเลน เหมือนเหมือนคู่ขนานลอยฟ้านู่นแหละ แต่ก็เราก็ไปขึ้นทางด่วนนู่นเลย เสียค่าทางด่วนนู้น ร้อยกว่าบาท ไปลงนู่นเลยสายสาม เออไปลง ตลิ่งชัน หกสิบห้าอันนั้นหกสิบห้ากับห้าสิบ ร้อยสิบบาทกับอีกยี่สิบห้า อีกยี่สิบห้า ร้อยสิบห้ากับอีกยี่สิบห้าเป็นร้อยสี่สิบบาท เพื่อจะรีบกลับไปเอาอีกเที่ยวไง กลับไปขึ้นจักรยานเนี่ย อันนี้มันปิดแล้วข้างหน้า จะปิดแต่จะไม่ขยื่นละ ติดแล้วทีนี้ มันเป็นปัญหากับพวก ขับรถนี่แหละ ไอ้ที่เขาให้ไปมันก็ไม่ไป ชะลอ มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ นี่ขนาดโรงเรียนไม่ยังไม่เปิดนะ มีมันปิด รถไม่ติดหรอก แต่มันทำให้รถติดกัน มันจะไม่ติดอะไร รถมันลงไปมันก็เบี่ยงได้เลย แต่มันไม่มีเบี่ยงไง ไปชะลอไง อันนี้ก็จะติดไปนู่นน่ะ ถึง บิ๊กซีรามคำแหงแหละ ข้างหลังนะผมนะ ที่ผมมาเมื่อกี้ จากไม่มีรถเนี่ยนะ กดติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวมีเรื่องราวดีๆจะเล่าให้ฟัง กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวจะมีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังทั้งหมด ประเทศมันจะได้เจริญขึ้น ไม่งั้นก็อยู่อย่างเงี้ย ผมจะเริ่มมาต่อสู้ความยุติธรรมของผมคืนละ